พามาที่เวทีมวยอ้อมน้อยนะครับ
อุ้ยอุ้ยขอโทษที
เอ้ย วันนี้ก็ มีชิงแชมป์ชิงชนะเลิศนะมวยรอบท็อปวันครั้งที่ห้ามวยพันดุนะ ระหว่างพายพยัคฆ์สอสมหมายกับเจ้าอินทรีครับ เกียรติเจริญชัยร้อยยี่สิบปอนด์ นี่น่าจะเป็นคู่ที่สี่นะ คู่ที่สี่ นี่คู่ที่สี่นะนี่คู่ที่สี่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยืนให้ดีก่อน อ่าตั้งกายให้ดีหน่อยตั้งกายนะต้องการตั้งการไป อ่าชื่ออะไร เพชรพยัคฆ์อ้าวนี่ชื่ออะไรสุด อ่าโอเคนี่คู่ที่สี่นะฮะเนื้อตัวความสูงความยาวนะฮะ อ่าเดี๋ยวรอนี่ครับ นี่น่าจะเป็นในชาติมังกรนะฮะร้อยสามห้าครับนี่ อ่าชาติมังกรครับผ่านด้วยกันทั้งคู่อ่าเดี๋ยวมาดูคู่เอกครับ เวกวันนี้ชาติมังกรเจอกับเกตแก้วนะ ร้อยสามห้าครับ
เท่ากันเลยร้อยสามสี่จุดแปด
นี่มาครับ มาร้อยสามสิบสี่จุดแปดกันทั้งคู่ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะนี่เป็นบรรยากาศการชั่งน้ำหนักศึกจ้าวมวยไทยวันนี้นะเที่ยงสิบห้านะ จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ วันนี้ก็ชิงที่สามกับชิงที่หนึ่งอะมวยรอบท็อปวันครั้งที่ห้านะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คู่เอกนะครับ อะไรไหม รอเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวมาคุยกับคู่เอกนำรายการหน่อยนะครับ เอามาคุยกันหน่อยเอา เอาแดงก่อนนะ
ครับสวัสดีครับ
อย่าเพิ่งไปไหนน้องชายยืนก่อนดิเออเดี๋ยวเอาสวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
ชื่อ
ชาติมังกรชาพยัคฆ์ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ เก็บแก้วครับอินเตอร์
อ่ะเดี๋ยวคุยกับคนนี้ก่อนเอาเป็นไงช่างมังกรวันนี้เหมือนจะมาแทนกันทั้งคู่ไหมเนี่ย
ครับใช่ครับ
อ่ะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามห้า
ใหญ่เลยล่าสุดเราชกไว้เท่าไหร่
ล่าสุด น่าจะสามแปด
ตอนนั้น เราสองแปดโอ้โห วันนี้เป็นไงเมื่อกี้เหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
ก็ผ่านครับ
ผ่านฉลุยซ้อมอยู่ชอห้าพยัคฆ์กี่วัน
ใช่ครับ สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมมาเรื่อยเราสไตล์ไงมวย
ครับผม ก็ครบเครื่องทุกอย่างครับ
เจอเคยเจอเขายัง
ไม่เคย
ไม่เคยนะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
หกสิบห้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสอง
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ล่าสุด ที่กรุงเทพก็แพ้
นานยัง
นานแล้ว
นานแล้วนะแพ้มา หลังจากชกสองหลังจากสามไฟหลังเราแพ้กี่ไฟ
ก็ไปต่อยบ้านนอกครับ
อ่ากลับบางเทพกี่กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ยังครับ
ยังนะอันนี้ไฟต์แรกนะโอ้วันนี้โดนทุบแน่อ้าววันนี้เห็นน้องก็ยังเขามีอะไรบ้าง
ครับ ไฟแรกครับ ก็มี เดินเดินเข่า
เดินนะเราเสียเปรียบรูปร่างหน่อยนะ
ครับผม
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษนะเอาความเชียร์หน่อยศรีสะเกษวันนี้ช่องสามคู่เอก
ฝากชาวศรีสะเกษครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไฟนี้มา เอาชัยชนะกับศรีสะเกษครับ
โอเคขอให้โชคดีอ่าของนี้หน่อยอ่าน้องใจอ่าไปได้ไป
ครับผม
เอาเอาแนะนำตัวอีกทีนะครับผม
สวัสดีครับผมเกตแก้วสายอินเตอร์ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนที่ใต้เหรอ
ใช่ครับ
ที่จังหวัด
ระนองครับ
ซ้อมมากี่วันได้
เอ่อยี่สิบวันนะครับ
รู้ตัวกี่วัน
เอ่ออาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์แต่ว่าเราก็ซ้อมรอรายกงอะไรนั่นนะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ครับผม ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราเป็นร้อยเท่าไหร่ครับ
ไปไปประมาณหกสิบสามครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
สิบแปดครับ
เห็นก็ไหมชาติมังกรนี่เขาเป็นมวยยังไง
มวยเอ่อบู๊ฝีมือประมาณนั้น
เราได้เปรียบรูปร่างนะนะสูงยาวกว่า
ครับ ครับ
แล้วเราเป็นมวยประเภท
ไฟเตอร์
ไฟเตอร์เดินเปิดเกมเลยเหรอโอ้วันนี้สนุกแน่อ่ะน้ำหนักเป็นไรทีนึง
ครับ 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 หกสิบสามกิโลครับ
เคยมาที่นี่กี่ไฟต์แล้ว
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเราไปชกอยู่ไหนชกอยู่ราชดำเนินหรือว่าไง
ราชดำเนินครับ
มวยไทยพันธมิตรเคยไปไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะคน อ่ะ
อ๋อ ผู้เล่นครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
ระนองครับ
ระระนองอ่ะฝากไปครับระนองเชียร์นะวันนี้คุณ
เอ่อฝากผมแม่พี่น้องชาวระนองนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเอ็ดแก้วทางอินเตอร์จะทำหน้าที่ดีสุดครับขอบคุณครับ
โอเคประมาณน้องใจโชคดีครับผมนี่คู่เอกในรายการนะครับ อ่ะเอ้ยมวยหูโอ้ อ่ามาดูนะครับวันนี้ครับวันนี้วันที่สิบหกในวันหวยออกอย่าลืมนะครับ วันนี้วันหวยออกอย่าลืมซื้อหวยรวยเบอร์นะขอให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์นะวันนี้ครับ ก็วันนี้วันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะวันนี้เปิดหัวด้วย มวยรอบท็อปวันครั้งที่ห้านะ เพชรปวริศครับทีเอ็มยิมครับเจอเพชรแสนคมครับเจ๊กกี้ยิม คู่นี้ร้อยยี่สิบปอนด์นะชิงที่อันดับสามนะครับ แล้วก็คู่ที่สองนี่เป็น ชิงชนะเลิศนะฮะท็อปวันครั้งที่ห้ามวยมันพันดุ ระหว่างพายพยัคฆ์สอสมหมายกับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยร้อยยี่สิบ ปดปด เพชรบริษมาแล้วเหรอ เรามาเท่าไหร่เมื่อเช้า เป๊ะ มาเท่าไหร่ มาร้อยยี่สิบจุดหกเพชรแสนคมมา เป๊ะเลยเหรอ อ๋อ หาหมอยังมาอ่ะเพชรบริษมาร้อยยี่สิบจุดหกเพชรแสนคมมาร้อยยี่สิบพายพยัคฆ์มาเท่าไหร่ พายพยัคฆ์สอสมัยคู่ชิงคู่ชิงชนะเลย โอ้ยมาร้อยยี่สิบสองจุดสี่เลยพายพยัคฆ์เจ้าอินทรียังไม่มา มาเท่าไหร่เกินไหม ยังไม่มานะฮะส่วนชาติมังกรชอห้าพยัคฆ์กับเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นี่ก็เรียบร้อยมาร้อยสามสี่จุดแปดกันทั้งคู่นะ แล้วก็คู่ที่สี่ก็สุดสาครปอเพชรไข่แก้วเจอกับเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะแม่ ร้อยหนึ่งปอนด์ก็ผ่านเฉลยทั้งคู่นะเอามาโดยเจ้าเพชรแสนคมครับ เช้านี้มาร้อยยี่สิบพอดี เพชรแสนคมนี่เขากลับมาอ้อมน้อยครั้งนะ วันนี้จริงที่สามนะ
โอ้ ก็เลยนอนไปเลย
ออกหักมาหนึ่งคู่นะเพชรปวริศกับเพชรแสนคมนี่ มาแม่ถ้าเข้าชิง จริงๆเพชรแสนคมมันต้องไปเจอกับพายพยัคฆ์คู่จริงอะนะสนุกแน่เลย ไม่น่าจะเกินอ่ะสวัสดีทุกท่าน อ่าที่เด็ดหน่อยครับที่เด็ดรอก่อนนะที่เด็ดมีแต่ทีเข็ดนะรอสักครู่นะ เอาเพชรแสนคม
ร้อยยี่สิบ
อ่ะมาร้อยยี่สิบพอดีเพชรแสนคม ตามสไตล์เขาน้ำหนักไม่เคยไม่เคยไม่เคยเกินส่วนมากจะพอดีนะ นะ นี่คือบรรยากาศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะ ศึกจ้าวมวยไทยครับอ่ะถ่ายรูป นี่ฮะอ่ะ ทุกไหนวันนี้ตัวนั้นตัวนั้นตัวไหนเพชรปวริศทีบีเอ็มยิมนี่โกอิทนะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เป็นกำลังใจเช้าๆสำหรับการทำงานนะ นะฮะ แสนคมนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยเกินน้ำหนักมาส่วนมากจะพอดีพอดี น้ำหนัก นะฮะนี่บรรยากาศที่นี่นะ เดี๋ยวรอ รอ รอเจ้าอินทรีนะ เอาถ่ายรูปพระเอกรูปรอ แสนคม เอาสองแสนมากันวันนี้ แล้วที่สามได้อะไรที่สาม สองแสนป่ะอินที่สาม เส้นน้ำไหมเอามาเส้นนะ นี่ครับ เพชรแสนคมมาแล้วครับ แทนที่จะไปเข้าชิงชนะเลิศ โดนโดนของในวันนั้น เอามาเอาหน่อยสุดรอหนึ่งนาที เอาละเพชรแสนคมวันนี้น้องชาย
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้ร้อยยี่สิบนะมาพอดีเลย
ครับ ครับผม
ไม่เคยเกิน
ครับ
เคยเคยชกเพชรบริไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
วันนี้ชิงที่สาม
ครับ
กี่แสนนะแสนห้าได้ไหม
แสนห้า
แสนห้านะ
ครับ
วันนี้ความมั่นใจถามไปทีวันนี้ที่สามได้ชัวร์ไหม
ได้ครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
รอบที่แล้วมันสะดุดนิดนึง
ครับ
นะไม่รู้ไปกินนะไปโดนกินน้ำอะไรมารอบที่แล้ว
มีปัญหาครับไปที่แล้ว
แล้วฟื้นตอนนี้ร่างกงร่างกายฟื้นไหม
ครับผม
ผ่านซ้อมมากี่วัน
ก็ตั้งแต่กลับไปก็ซ้อมครับ
ซ้อมเลยนะเราสูงเท่าไหร่เอ้า
ครับ ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ครับ
สามไฟหลังคือล่าสุดก็คือแพ้ก่อนหน้านั้นชนะนะล่าสุดเราแพ้ไง
แพ้เจ้าอินทรีเลยครับ
โอ้เสียดายมากวันนั้นป่านนี้เข้าชิงกับพายพยัคฆ์นะแต่ไม่เป็นไรวันนี้ชิงที่สามได้เงินเงินแสนเหมือนกันอ่ะฝากเป็นคนจังหวัด
ครับผม ครับผม บึงกาฬครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็มีเต็มที่ครับผมครับจะทำให้ดีกว่าไฟต์ที่แล้ว
โอ โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผมสวัสดีครับเรียบร้อยครับเพชรแสนคมนะ
ครับครับ
นี่ก็ออกหักมาด้วยกันทั้งคู่นะนี่ดวงสัจชัยโชคนะฮะมาแล้วบางคล้าน้อยครับ บางคาน้อย
แพ้ไม่เป็นไร แพ้ก็ได้เยอะกว่าชนะอีก
ใช่ <laughs> บางคาน้อย
แพ้ได้เยอะกว่าชนะ
ไหลต่อ ไหลไหลต่อไหลต่อ หมดหมดหมดยกกับขาชูตรงข้ามเลยเรื่องหมด
ขอให้อย่าเสมออย่างเดียว
เออใช่
ให้ใครชนะก็ได้ไม่เป็นไร
เออนี่เรื่อง
อ่าแพ้ได้เยอะกว่าชนะอีก
รู้เรื่อง เอามาดูวันนี้ครับ เอามาดูนะสวัสดีบางยาด้วยนะแล้วก็สวัสดีปีชาพายพยักช่างแล้วครับ พายพยักผ่านไปแล้วนะฮะ นี่เอามาดูคู่แรกก่อนชิงที่สามนะฮะเพชรปวริศทีเอ็มยิมมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหก ส่วนเพชรแสนคมนี่เจ๊กกี้ยิมนี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบพอดีนี่ที่นี่อันอันนี้ชิงที่สามนะ ส่วนคู่สองในชิงชนะเลิศนะฮะก็มีพายพยัคฆ์สอสมหมายมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองส่วนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยยังไม่เห็นนะฮะ และคู่เอกนำรายการก็ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์เกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นี่ศรีสะเกษเจอระนองนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปดกันทั้งคู่ส่วนคู่ที่สี่นี่สุดสาครปอแม่แก้วกับเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นคู่นี้ดูแล้วโอกาสถ่ายทอดไม่น่าจะมีนะเพราะว่า กว่าจะมอบแชมป์มอบที่สามกัน มอบถ้วยกันแล้วก็ หลายเรื่องนะคู่ที่สี่น่าจะติดตามทางเพจนะ นี่พายพยัคฆ์ช่างแล้วนะครับ เหลือแต่ตอนนี้คือเหลือเหลือเพชรประวิตรนะฮะเคยอยู่จุดหกแล้วก็ พายพยัคฆ์สองปอนด์เจ้าอินทรีนี่ยังไม่เห็นนะฮะนี่เจ้าอินทรียังไม่มานะฮะ
ทำไมครับ
เอานี่คือประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ เอานี่รอ นี่นี่หน้ากระดานไม่มีนักมวยแล้วฮะไม่มีนักมวยแล้วไม่เห็นไหมไม่มีแล้วอ่าฮะนี่ฮะเป็นแต่อาจารย์ประสิทธิ์ครับหน้ากระดานเอาละเรียบร้อยไปแล้วน้ำหนักสอบได้มาแล้วเหลือตัวนี้ก็เหลือเพชรวริศ จุดหกนะฮะแล้วก็เหลือ พาพยัคฆ์สองปอนด์ กับเจ้าอินทรีนี่ยังเดินทางมาไม่ถึงนะเดี๋ยวเจออีกครั้งนะ
แล้วเจ้าดีก็มาจ้างไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวพอ เดี๋ยวช่างจริงเดี๋ยวผมเอยเดี๋ยว น้ำหนักน้ำหนักผ่านหมดผมมาสรุปให้อีกครั้งนะโอเคนะครับสวัสดีครับ